โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นaoi patch ใหม่ล่าสุดหลังจากที่โดน nerf มานะครับเลยมาดูกันว่ามันเล่นได้อยู่ไหม เริ่มเกมมาคุณก็ตีลมไปเลยสองทีนะครับ แล้วก็ใช้ skill หนึ่ง หนึ่งที ให้ stack ส้มอ่ะมันอยู่ช่องที่สองนะครับ มันจะช่วยให้เราฟาร์มไวมากขึ้น ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า patch ใหม่นี้อ้อยได้โดน nerf อีกแล้วนะครับ ก็คือ nerf skill หนึ่งให้มันดูดเลือดน้อยลงนะครับ เวลาเรา skill หนึ่งโดนศัตรูหรือว่าโดน creep เนี่ยมันจะ regen เลือดให้เราเนาะ buff ฟ้าเกิดมาแล้วก็ตีปกติหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ skill หนึ่ง หนึ่งทีนะ แล้วก็ skill หนึ่งอีกทีหนึ่งแล้วก็ตีปกตินะครับ แล้วก็ skill หนึ่งอีกทีหนึ่งนะ เห็นไหมครับ ถ้าเลือก stack ตามผมเนี่ย มันจะใช้ skill หนึ่งได้สามรอบเลยนะครับ เราจะตี blue ตายได้ไวมากนะ ที่ผมเล่นนี่ก็จะเป็น rank com ต้น season นะครับ เพิ่ง re-rank มาหมาดๆเลยนะ มาดูกันนะครับว่า rank com ต้นซีเนี่ยมันจะตึงขนาดไหนกันนะ ก็อ้อยก็ nerf มาด้วยนะครับ ต้น season เนี่ย nerf skill หนึ่งเนาะ อย่างที่บอกไป ก็คือ nerf ดูดเลือดนะครับ เวลาอ้อยใช้ skill หนึ่งโดนเนี่ยสไลด์โดน แบบเนี้ยปุ๊บเนี่ยมันจะดูดเลือดนะครับ ใช้โดนศัตรูหรือใช้โดน creep นะ มันลดดูดเลือดลงนะครับ ให้ดูดเลือดน้อยลงนะ คือสำหรับผมเนี่ย nerf แค่นี้มันไม่ มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ยังเก่งอยู่นะครับ เขาไม่ได้ nerf ดามง damage อะไรนะ damage มันก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ การเข้า fight การล้วงนะ มันก็ยัง burst ตายไวอยู่นะ มาครับ เราก็ตาม timing นะครับ ต้นเกมก็เหมือนที่เคยสอนไปในคลิปก่อนๆเนาะ timing ประมาณนี้เลย รอดูครับ รอดูยีน่านะ รอดู รอดู ถ้าเกิดบีแจนเขาเข้ามาเรารอโหนไปเลยนะครับ นี่ไงมาละ โอเค อย่างนี้อาจจะได้นะ ถ้าเขาไม่ flick flick ไปแล้วด้วยติดตามเลยครับ โอเคครับ ได้ kill โอ้ยโหนไม่โดน ไม่เป็นไรครับ เกือบตาย เดี๋ยวต้องรีนะครับ รีแล้วเรามาเอา dark เดี๋ยวตาเนี้ยผมจะไปเล่นเลน offlane บ่อยๆนะครับ เพราะว่าเลนบนเนี่ยเราเล่นยากเนาะ เพราะว่ามันเป็นโจ๊กเกอร์แล้วก็เป็นซิปด้วยเนาะทำให้เราเข้าไปเล่นยากนะครับ เราเข้าไปอ่ะเขาก็อมโจ๊กเกอร์ก็กด skill สองนะครับทำให้เราแบบเข้าไปล้วงอะไรประมาณนี้ยากนะ เดี๋ยวเรารอเอา dark เลยนะครับ เรือมาเขาโผล่โผล่กลางแล้วเนาะกับนันตยา
ขนมนี่สำหรับไอริ
โอ้โห mage เราโดนนะครับ อย่างนี้ ตายเลยนะ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเราตี dark แล้วเราเข้า blue นะครับ เพราะยังไงเขาก็น่าจะเข้า blue เราละ
เลนกลางของเรา
ใช่ไหม โอเคครับเขาเข้า blue เราตามคาดนะครับ เราก็เข้า blue เขาเหมือนกันนะ
ลองบ้าง
passive อ้อยเนี่ยสามารถตีทะลุตรงหลัง blue ได้นะครับ ตรงที่ผมทำเมื่อกี้สามารถทำได้นะ ไม่ต้องเดินอ้อมนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว เราลงมารับ creep กลางครับ แล้วก็ไปฟาร์ม red
ไปกันเลย
ตอนนี้เล่นยากมากเลยนะครับ อ้อยอ่ะ เพราะว่าเจอซิปเจอโจ๊กเกอร์ มันล้วงยากนะ โห แล้วไวโอเราโดนอย่างนี้ เกมอาจจะไหลเลยมั้งเนี่ย เพื่อนเราตายรัวๆเลยครับต้นเกม จัดไปสี่ตัวแล้วเฮ้ยยีน่าเข้าวะอย่างนี้ต้องไปตามเพื่อนก่อนครับ โอเค ได้หนึ่งตัว อาจจะได้บีแจนด้วยนะ ถึกมากเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โอ้ไม่ตาย เราตายเองนะครับโอ้โหมีแจนถึกมากเลยนะเมื่อกี้คุณดู ไม่ตายนะครับ เสียดายมาก ยีน่าเราตายด้วย ยีน่าเขาไม่ได้กลับนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเรารีก่อนนะ เดี๋ยวเกมนี้อาจจะได้เล่นเกมตามครับคนดูถ้าเกมตามเดี๋ยวผมจะสอนเล่นเกมตามด้วยเลยนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะตามสูงอยู่นะครับต้นเกมตอนนี้โดนเสีย kill รัวๆนะครับสองต่อเจ็ดไปแล้วนะ mage กับ carry ตัวแบกของทีมตอนนี้คือไม่ไหวนะครับตายรัวๆเลย เดี๋ยวไปช่วยบนหน่อยแล้วกันนะครับผมยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยนะ ข้างบนโดนหนักมาก save blue ก่อนครับ ลากมานี่
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคม
นี่ไงผมว่าละเดี๋ยวรอครับโอเคยังไงเขาก็ต้อง skill check อยู่แล้วนะครับ skill เข้ามาลัดเราก็ต้องรอให้เขา skill ก่อนนะ ถ้าเราตีไปเราไม่มี punish เราอาจจะโดนลัดได้นะครับจังหวะแบบเนี้ยแนะนำให้รอนะรอให้เขา skill มา พยายามตี creep แล้วแบบดึงเข้าพุ่มเสมอนะครับมาฟ้าตรงนู้น มันเสี่ยงต่อที่เขาจะโถมเนาะ ปุ๊บได้ไหม โอเคครับ flicker ไปแล้วถือว่าดีนะครับ แต่ละช็อตที่เข้า ไม่ตายไม่เป็นไรนะครับขอแค่ได้ flicker ก็พอนะ เหมือนเดิมครับเกมตามอย่างนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับไม่งั้นถ้าเราไปเล่นน่ะมันเล่นไม่ไหวนะครับถ้าเราไป fight อ่ะ มัน fight ไม่ไหวถ้าเราตายมาการเงินเราจะไม่พอเล่นนะครับการเงินเราจะดีดนะเราจะห่างกับป่าทีมตรงข้ามเยอะมากนะครับ
ไม่ว่ายังไง
รอนะ
ตามหา
ถ้ายีน่าเล่นรอซ้อนยีน่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ปึ๊บ โอ้โอ้ไม่ได้เบรกนะครับยีน่าไม่ได้เบรกให้เมื่อกี้ถ้า ยีน่าให้ชนน่าจะได้อยู่ ต่ออู้แรงมากผมแรงอยู่นะโอเคยีน่าได้หาตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ไหวอยู่นะผมว่าอาจจะไหวนะถึงว่าฮีโร่จะแพ้นะแต่นี้ฮีโร่น่าจะแพ้นะครับ
ถูกโจมตี
แพ้ตรงโจ๊กเกอร์กับซิปนะมัน god มากเลยแต่นี่ล้วงไม่ค่อยถึงเพราะว่าตัวเวทก็มีแค่ลิเลียนะครับแต่ลิเลียเราเล่นไม่ได้นะ skill หนึ่งครับ ถ้ามี stack ส้มอยู่แนะนำให้กด skill หนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยตี stack ส้มมันจะทำให้ skill หนึ่งเราเนี่ยรี cooldown นะ ฟาร์มไปก่อนนะ รอจังหวะนะครับรอจังหวะอย่างเดียว ซิปเขาอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเรามาหาเล่นตรงกลางดีกว่าเดี๋ยวมาเขา dash ไปแล้วรอเล่นครับรอเล่นเราไม่ต้องรีบโผล่นะครับตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหน รอถ้า mage carry เขาตัดมาแถวนี้เราสามารถตัดเอาเลือดเขาได้ เพราะเรามี ulti โอ้โหเขาเช็คนะครับอย่างนี้ออกก่อนนะ ลงไปฟาร์ม red นะครับมันไม่มีไฟแล้วก็กลับไปฟาร์มนะครับ เราอย่าทิ้งกันฟาร์มนะครับไม่มีไฟแล้วก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะไม่งั้นการเงินของเราจะ ไม่พอนะการเงินเราจะไม่ทันทีมตรงข้ามนะครับ รอเล่นนะ เคลียร์ wave ก็พอละ โหเขาใส่สุดนะครับ อย่างนี้ต้องออกมาก่อนนะ เคลียร์ wave ให้ได้พอแล้วครับ ขอนาติยาขอนาติยาโอ้โหไม่ได้นะ ต้องออกก่อนนะครับ อย่างนี้ ซีซีเขาหนามากเลยนะ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ แบบเข้าเล่นยากมากเพราะเขามีซิป โจ๊กเกอร์ผมก็ล้วงยากนะครับ เพราะเขามี skill สองด้วย ไหนจะซิปรออมให้อีก ค่อนข้างจะเล่นยากเลยนะ รอนะ อย่า อย่าเสียกลางนะครับ ต่อซิปไปครับ โอเคครับ flicker ไปแล้ว เราเคลียร์เสร็จแล้วเราถอยเลยนะครับ เรือมาเขาน่าจะขึ้นมานะ โอ้เรียบร้อยครับ ตามคาดเลยเรือมาเขาเมื่อกี้เรือมาเขาอยู่ล่างนะครับ เพิ่งทำล่างเสร็จ เป็นไปได้สูงมากที่เขาจะ เดินตัดหลัง buff แดงแล้วก็ขึ้นมากลางนะครับเมื่อกี้ แต่ carry เราไม่ได้ถอยนะ อันนี้ผมกดมาสามนะครับ ไม่ได้กดห้าเนาะ เขาก็อาจจะไม่เป็นงานเท่าไหร่นะครับ ต้นสี
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่
ไวโอกับลิเลียผมนี่ทางบ้านเนาะไม่ได้มาด้วยกันนะครับ มาแค่กับ roam กับ offlane เขาไม่มี flick แล้วนะ โห ไม่ได้ โอเค ได้อยู่ เกือบตายนะผมอะแต่ลิเลียเราไม่รอดนะครับ ลากมาตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ skill หนึ่งก่อนครับ แล้วก็ตี แล้วก็ skill หนึ่งอีกทีหนึ่ง เห็นไหม มันจะใช้ skill หนึ่งได้หลายครั้งนะ ถ้ามี stack ส้ม ซิปเขาอยู่บนนะครับ เราไม่รับแล้วนะบนอะ เดี๋ยวให้เพื่อนไปรับ จ็อกเกอร์ skill สองไปแล้วนะ กด punish ให้นะ slow โอเคครับ เรือม้าเขาเหมือนจะหมดละเมื่อกี้ โหยังไม่หมด โอเค ผมรอด ผมรอดไหม รอดอยู่ เรือม้าเขายังไม่กิ้งนะ ผมคิดว่าเขากิ้งไปแล้วนะ ที่เขาอยู่ข้างหลังเมื่อกี้เขายังไม่ได้กิ้งนะครับ โอเค แต่อย่างน้อยผมก็รอดกลับมาได้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเริ่มไปทำ wave แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เกมมันตามมากๆนะครับ fight คือ fight สู้ไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้ fight แทบจะสู้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าด้วยการเงินที่ทีมนู้นการเงินมันเยอะนะครับ เบรกกับ carry แล้วก็จนด้วยนะตอนนี้ ต้องเล่นกับป้อมแหละ พยายามครับรอ โอเคครับ อย่างนี้เขาหมดแล้วนะครับ สวนได้ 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 สวนได้ดิ โอเค สวนได้ เขาเริ่มมาโยนให้ผมทีละตัวสองตัวนะตอนนี้ เดี๋ยวจากนี้ผมจะไปหาแยกดันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะแนะนำการแยกดันให้สำหรับเกมตามนะครับ ว่าแยกดันยังไง
ออกมาแล้ว
ตีคลิปไปก่อนนะ ตอนนี้ stack เรา ยี่สิบห้า แล้วนะครับ stack ฟาร์ม โอเค เรารับล่างครับ ซิปเขาทำล่างมานะ ซิปเขาแยกดันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เอ เขาแยกดันทำไม เขาทำ wave ให้ทีมนู้นตลอดเลยนะซิปอะเดี๋ยวเราไปรอช่วยกลางนะครับ เลนกลางนี่เป็นเลนที่ห้ามเสียนะครับ เพราะว่าถ้าเราเสียกลางไปนี่
ไม่ว่ายังไง
มันจะทำให้ป่าเล่นยากนะ โจ๊กเกอร์น่า น่าโดนมาก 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 โอเค พอละ อุ้ยโดนชน อะไรครับ เดี๋ยวเอาบูก่อนเนาะ ปึ๊บปึ๊บ skill หนึ่งแล้วก็ตีนะครับ skill หนึ่งอีกทีหนึ่ง
มังกรฟาดฟัน
โอเค การเงินเรายังดีอยู่นะตอนนี้ เงินผมไม่ได้ตามอะไรขนาดนั้นครับ เป็นห่วงแค่การเงินในทีมตอนนี้นะ การเงินในทีมตอนนี้คือแบบต่ำเตี้ยมากเลยนะครับ ถอยเลยครับ เพราะว่าเขาหายหมดแล้วนะ มันเป็นไปได้สูงที่เขาจะขึ้นมาปิดผมนะครับ รีบ warp เลย ทำเลนเสร็จก็ warp เลยนะครับ เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเราไปทำเลนล่างต่อ เขาน่าจะเปิดมังกรนะครับ เดี๋ยวเราไปเลนล่างนะ เอาเลนก่อนนะครับ เก็บทุก buff เก็บทุก creep นะครับ เราจะได้มีเงินนะ เก็บตาม เปลี่ยนรองเท้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ลูก cooldown ผมมาละ ลูก cooldown ผมพอละ ถึงจะไม่มีจะไม่มี buff ฟ้า ลูก cooldown ผมก็ สามสิบห้าเปอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าเกราะได้เลย เผื่อเราได้หนึ่งหนึ่งกับเรียวมะนะครับ เพราะว่าเราเน้นแยกดันเนาะ เป็นไปได้สูงที่เราจะได้หนึ่งหนึ่งกับเรียวมะนะครับ ที่จะแยกดันสู้นะ โอ้ย ซื้อ skill พอละ เพื่อนเรากดยอมแพ้แล้วนะตอนนี้ น่าจะเป็น mage กับ carry อุ้ยเรียวมะ สู้ยากครับ สู้ไฟตรงๆยากมากเลย wave ล่างชนอยู่นะครับ จากที่เราไปทำไว้เมื่อกี้กับยีน่า ยีน่าค้ำไม่อยู่ โอเค ผมมี ulti แล้ว ได้โจ๊กเกอร์ไหมอุ้ยเกี่ยวไม่โดน โอ้โหช็อตนี้ผมพลาดเลยคุณดู ผมเกี่ยวไม่โดนอะ ช็อตนี้เกี่ยวไม่โดน โอ้ถ้าเกี่ยวโดนผมอาจจะได้โจ๊กเกอร์นะครับเมื่อกี้ main อ้อยมักจะเกี่ยวไม่โดนเสมอนะ เดี๋ยวเรามามาทำล่างเลยนะครับ ทำล่างแก้ตัวหน่อย
ฉีกให้เป็นชิ้น
น่าจะได้ล่างนะ เขาน่าจะขึ้นมาไม่ทันนะครับ เมื่อกี้เขาเพิ่งโผล่กลางไป โอเคครับ เราอยู่ตรงนี้รอก่อนนะ เผื่อเขาจะปิดตรงไหนนะครับ เราจะได้หนีออกเหลี่ยมนั้นได้โอเคครับ ขึ้นมาข้างบน เราจะได้ออกเหลี่ยมนี้ได้นะครับ ถ้าเขาปิดจากข้างล่างเราก็จะออกเหลี่ยมข้างบนนะ เราดูครับ ลองดู ปึ๊บ โอเค ได้โจ๊กเกอร์ถือว่าคุ้มนะครับรอบนี้ เมื่อกี้เขากด ulti นะ ไม่ได้กด skill สองนะครับ เขากด ulti จังหวะที่ผมกด ulti พอดีนะครับ ulti อ้อยเนี่ยเป็นอมตะแล้วก็ไม่เป็นเป้าหมายด้วยนะครับ เขาก็เลยไปแปะโดน creep นะครับ ถ้าเขากด skill สองแทนที่จะกด ulti เมื่อกี้คือเขารอดนะ แต่เขาเลือกที่จะกด ulti นะครับ
บ้าง
ถือว่าคุ้มค่า fight นี้ โอ้โหข้างบนเยอะมาก ผมไม่ได้นะครับ เลือดเขาเต็มหมดเลย เราไปทำกลางครับ โจ๊กเกอร์เขาตายอยู่ เมื่อกี้เขาโผล่แล้วสี่ตัวนะครับ
ไม่ว่ายังไง
เรามาดันกลางได้เลย
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้
โอเคครับซิปเขาโผล่บนแล้วครับ เป็นไปได้สูงที่นาตาย่าเขาจะเดินตัดกลางมาครับ นั่นไงครับมาละ ปึ๊บ โอเค flicker ไปแล้วได้ครับ ใจเย็น โอเค ได้ทั้ง flick ได้ทั้งคนด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้ม ไหลมาเอา dark ต่อเลยนะ ตอนนี้โมเมนตัมของเราเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้การเงินเราก็มาแล้วจากการที่เราเก็บป้อมเก็บ creep เก็บ object นะ การเงินแล้วก็ค่อนข้างจะ สูสีแล้วนะครับ ตอนนี้คิดว่านะการเงินในทีมตอนนี้เพราะผมก็ได้ทั้งสองป้อมนะเมื่อกี้ ได้ป้อมล่างได้ป้อมกลางด้วย
เล็บฉันพร้อม
ประมาณนี้ครับถ้าไฟไม่ไหวเนี่ยก็กลับมาทำคลิปมาเอาป้อมนะครับ
ไหนใครอยากลอง
มันจะทำให้การเงินของเราเนี่ย ตีตื้นขึ้นมาได้นะครับ รอครับ
เรียก
ปล่อย dark บนเลยแล้วกันนะครับผม
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
โอเค รอครับ เดี๋ยวตัด blue เขากัน โอเคครับได้ blue จังหวะนี้เขาไม่ค่อยกล้าเล่นแล้วนะทีมนู้นนะ ปึ๊บ เรือมาโอ้ยเรือมาหมดแล้ว โอเคเรียบร้อยครับเรือมาตาย
ได้แค่นั้นเอง
ไปเอาบีแจนต่อเลยนะครับ
ฉันยังไม่ทันเอาจริงเลย
ผมมี ulti คิดว่าสู้ได้ คิดว่าสู้ได้โอเคครับได้สองอย่างนี้ คุ้มมากเลยนะครับตอนนี้โมเมนตัมเกมก็น่าจะเปลี่ยนเป็นของเราละ ได้กลางนะครับอย่างนี้ โอเคต่อโจ๊กเกอร์ไปก่อนหนึ่งทีกด skill สองไปแล้วยังไงต่อเขากด skill สองไปแล้วนะครับ ลองดูเรามี ulti ออกมาได้ไหมออกมาได้ไหมโอเคออกมาได้โอ้โหซีซีหนามาก โอ้เห็นไหมครับเราล้วงยากนะถ้าแบบล้วงตรงๆอ่ะเขามี skill สองมีซิปมีนู่นมีนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะแยกกันหมดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องรอเข้าจังหวะสองนะครับคนดูไม่งั้นแบบมันเล่นยากนะอุ้ยยีน่าทำสวยมากตัดซิปไปได้ double kill เลยเหรอโอ้โหสวยมากเลยนะ แต่ก็ตายไปไม่เป็นไรครับเขาแลกมาได้สองตัวถือว่าคุ้มละ ได้ซิปกับนาตายาไปจริงๆถ้าไม่มีซิปผมเล่นได้นะ เดี๋ยวไปเติมเพื่อนนะครับเดี๋ยวมาเขาน่าจะเล่นเรื่อย
เจ๋ง
ๆน่าจะเจอนะโอเคเจอน่าจะได้เรือมาอยู่นะครับ โห โอ ซี ซี โอ้โหโอ้โหซีซีโอ้โหผมเปลี่ยนรองเท้าเลยอย่างเงี้ย ไม่ไหวละเปลี่ยนรองเท้าเลย
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
ตอนนี้ป้อมเขาก็เหลืออยู่ป้อมเดียวแล้วนะ รอครับไม่ต้องรีบโผล่โอเคเขาโผล่ละ ได้เรือมาไหมโอ้โหซิปโอมนะครับถ้าถ้าซิปไม่โอมเมื่อกี้คือผมได้เรือมาอยู่อะ ถอยเพื่อนถอยเลย ผมช่วยไม่ได้แล้วถ้าผมช่วยนี่ผมตายแน่เลย เพราะว่าผมไม่มี ulti ออกนะเดี๋ยวเราไปตัดคลิปกลางด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าทีมเราตายหมดเลย อุ้ย flicker แปะเลยปะเนี่ย โหอย่างนี้กันยากนะครับจบเลยมั้งเนี่ยเขามีซิปด้วยนะครับ ถ้า wave เป็นตัวเดียวคือผมกันได้นะ โอ้โหมี wave ใหม่มาด้วยครับอย่างนี้กันยากนะอาจจะกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรารอนะครับโหนไปล่อให้ซิปมันอมก่อนนะ ปึ๊บโอเคเขาอมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องใช้จังหวะนี้เคลียร์ creep นะครับเพราะว่าอมเขากำลัง cooldown อยู่นะเขาไม่สามารถอม creep ได้กด punish creep เลยนะครับ อุ้ยรอดด้วยผมรอดคุ้มมาก creep หมดโอ้ยพระเจ้า โอเค creep ไม่มาใช่ไหม
เหรอ
เดี๋ยวเราไปตัด creep นะครับ
อะไรไม่รู้เรื่อง
เราอย่าสู้นะตรงเนี้ยหนีเลย ดึงไว้ดึงไว้เดี๋ยวเพื่อนเราเกิดละดึงไปตัด creep ไปตัด creep ข้างหลัง ไปตัด creep ข้างหลัง โอ้โห creep ไปนู่นแล้ว ได้ไหมเพื่อนเราเกิดพอดีโอเค หรือว่ามาทางนี้โดน สับคิวครับ
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ
น่าจะได้นาตาย่านะ
คิดผิด
ดึงก่อนครับ อย่าเพิ่งโดดนะ โอเคเขาใช้ skill ไปแล้ว
พลังมังกร
ได้นาตาย่าครับ โอเค สวยมาก เขาตายสามเขาตายสามเพื่อน จบกลาง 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 จบกลางได้ จบกลางได้ จบกลางได้เลย โอ้โหช็อตปฏิหารจัดเลยเมื่อกี้ เรามีสอง wave นะครับ เรามี wave ล่างด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปทำ wave ล่างไว้นะครับ ถ้าเกิดว่า wave เข้าสองทางอ่ะ คือเขาจะกันลำบากนะครับ เพราะเขาต้องเคลียร์สองทางเลย แต่ถ้าทางเดียวเขามีโอกาสเคลียร์ได้สูงมาก รอนะครับ รอโจ๊กเกอร์เขากด skill สอง โอเค กด skill สองแล้วเราเข้าได้ เนโจ๊กเกอร์ก่อนนะครับ โอเค เขาไม่มีตัวเคลียร์ wave แล้ว อุ้ยติดซิป โอเค เอาซิปก่อน โอเค จบ โอ้ ขอบคุณมาก ทีม เกือบแพ้นะครับคนดู โอ้โห กันบ้านเมื่อกี้ปาฏิหาริย์มาก เกือบแล้ว เกือบโดนโอมจบป้อมแล้ว ดีที่เราอมมาได้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ เกมนี้ค่อนข้างจะตึงนะครับ น่าจะยาวอยู่นะคลิปเนี่ย หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็น rank ต้นซีนะครับ ก็ตึงใช้ได้เลยนะ แต่เกมนี้ผมตายน้อยมากเลยนะครับ ถ้าไม่พลาดตารอบนั้นอะ โหศูนย์เก้าเลยเหรอสองหก โห ทีมผมนี่ค่อนข้างจะหนักเอาการอยู่เหมือนกันนะครับ เลเมจสิบหกเปอร์ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ชนะมาได้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมสอนเล่นอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ